วันนี้ป้าเขา แต่งร้านน่ารักดีเนาะ อืม แล้ว ได้ใช้น้ำยาซักผ้าที่ให้ไปปะ ใช้ดีปะ
อ๋อ ใช้แล้ว ไม่มีคราบกาแฟแล้วล่ะ
อ๋อ ดีแล้วแหละ แล้วทำไมวันนี้มาช้าจังอะ เรียนหนักเหรอ มาซักผ้าดึกใช่
อืม นิดหน่อยอ่ะ
อ๋อ ฉัน ชอบเวลาที่เรา อยู่ด้วยกันแบบนี้นะ
เออ ผ้าเธอ
อ๋อ
เสร็จแล้วอะ
อ๋อเออใช่เออ อ๋อ ฉันก็ ชอบเหมือนกัน ขอบคุณนะ ที่บังเอิญซักผ้าร้านเดียวกัน